วันนี้แบบโอยไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้เราตัดสินใจว่าเราจะมากินร้านนี้ซีซีแซนเ,เชเรียอรีพอร์เตอร์คนเดิมเจสิก้าเ <Hi. S 1> จสิก้า <Hi. S 1> สวัสดีสวัสดี <c oughs> วันนี้คนใหม่นะคะ <c oughs> <c oughs> นักฮาลาซังค่ะดูซิว่าพี่ชายกับพี่สาวจะกินอะไร <c oughs> เขาบอกว่ารานนี้มันใกล้เคียงกับตอนอยู่มหาลัยเลนีัได้ไัด้ไ่ด่ดีไหม่านไหมนั่งไน่ั่นด

ข้าวก็ฟรีเราไปเลือกมมเมนูมินิ อ๋อสำหรบบเวลาหยิบนะคะ xăm เ oh, oh ี mm ่ยวมาเสิร์ฟมาชอเราก็มาหยิบได้เลยเราเอน้องคะตรงนี้คือเอาได้หมดเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะภายในเวลา่ช่วง20นาทีนะคะอ๋อายในเวลา9นาทีเอคิวจุกุนเนาะไอดานิเซนโบนได้ไหมได้้หน้ยไเยไ่ดด้ มีเอาได้หมดเลยเหมือนอารมณ์ตอนอยู่มหาลัยนอ่ะที่ญี่ปุ่นแล้วหยิบๆไปซักเน้อหนีคเรยนั่นคนนั่นอะไรเขาเยกว่านั่นก็คคอีเรียวดิแต่ถนดโนียเจ้าดีจีมอสอ่ะคนนี้คนนอคไมซงไดก่ะนั่น おอชิรรあกขนมขนดมดูอีหา้นญี่ปมือนมีแม่มาทำกับข้าวให้ทานะคอนเซปต์ร้านนี้ใส่ต้มซีอิ๊วยุวอย่างคนญี่ปุ่นาหารครบห้ามือ ก็อาหารเหมือนในบ้านจริงๆด้วยเหมือนเวลาตอนไปโฮมสเตย์เลยเธอเราชอบแบบนี้ชอบเผ็ดนีชอบกินฟักทองดูสิเดสิก้ากินอะไรค่เด็ิก้าอะไรอยู่กิไมฉันกานสลัด มาแล้วตอนเต็มขนมขนมนี่ก้าเอาสลัดก่อนแต่เดี๋ยวภายใน90นาทีมาหยิบได้อีกต่อไปเอาซุปละวันนี้ไปด้วยเยอะแต่ว่าถ้าหยิบได้ตามใจชอบก็จริงแต่ถ้ากินเหรอปรับนะคะโอ้ก็เลยอีเนี่ยเนี่ยก็เลยดกคอชิวเนี่ยนี่ดีจังเลยนั่นตัวยูเขาเลยนี่เด้ พี่เรกิิしいよบริัเราอยากได้มิสุปมิซฝากพี่เจสสิกาตักให้นะ 汁ついいでまは <Hi. S 1> <Hi. S 2> ありがとうございます。はい、ワカメたっぷりです <Hi. S 2> ッカーいいいいははます

ชเป็นคำที่ใช้ในภาายิ่ปุ sure> <S <s ่นหมายความว่าซุปหนึ <h <h ่งอย่างเครืองจสามอย่างซึ่งอาหารจะเตรียมให้มีอาหารครบคุ้นเหมาะกับเชฟทุกคนอ่ะก็ม่นเป็นเลกที่แ่ะนี่แฮมเบอร์เกอร์ของหงจังอิทาี้อ่ไดูดิพี่นากาฮาร่าเลือกอะไรบ้าง นี่กยากก็นี่กูอยากก็นากาัไมดกินน้อยกันโคเรก้าดีนับจากนี้นะเดี๋ยวแกจะไปหยิบเอยนพี่ยูคาิปตสะไรกินหาหารครบห้าหมูแน่ฉันเส้นเดียงแตนไม่ได้กานได้ยูคาิตยูคาิัเ まのスティックラウ <laughs> <laughs> かおいイ美味しい <laughs> 同じジェスカさんかな、昨日の夜の video, あ。同じかな、ちょっとテンションが必要かもしれない。大丈夫です。夕方、5時以降はテンションで, s? <S、うん、い忙しいです、ね。ミロ、ロー、ンディッシュポン。メンディッシュポン。ーメンディッシュポン。ミロ。ミロ、ミロ、ミロ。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 いロ。ミロ。ミロ。い พี่พี่ชายมีแนะนำ頭にさากけ้องติหัวกินละอิกระดกินม <us> hmm. ุปซ <Daf> ีรั่อร่อยสิ่งน <Actually. S 2> <that> <that> ี้นั่นด้วยไが่ไข่ไขู่ไข่ไ่ไข่่ไข่่ไขน。 量กินก็อร่อยอยู่นะอะไรมันๆก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้กินเลยต้องบอกว่าปกติพวกเราก็จะกินอยู่แถวๆเ,อ,เ,อ,เอ,อ็มโฮเลียมเอ็มควอเทียวันนี้เราลองเปลี่ยนมาร้านนี้นั่งนานมาทีหรือไม่ก็ออกไปพบลูกค้าก็กินข้างนอกไม่ได้กินแถวนี้เลย อันนี้ก็เป็นแบบชีวิตของเราในช่วงพักกลางวันญี่ปุ่น Salaryman in Bangkok ทา <c oughs> งที่ต๊ะข้าวญี่ปุ่นร้อนๆก่อนก็กินอาหารญี่ปุ่นวันนี้ก็อาหารญี่ปุ่นอีก มาแล้วมาแล้วแต่ยังมาแล้วใช่ไหมก็โยคะยี่ฟังเนาะคือว่าบุตมิโซะยากิบุตมิโซะอ๋อนี่ไงซาบะซาบะคนน่ากินมากโอเคอร่อยลยดอิ่มมากไหนก็ใช่ มอ้ระหว่างกินข้าวก็มีงานเข้ามานะคะข้าวผักางเคมปากค่ะนมัสโ้ไข่ีนซอส้ไข่ีนสไขไ่อ่ไข่จีนอสไข่ไข่ีอ่ そう美味しそうねでも私箸使い方よくない <laughs> シャイタッキやめこいっけわーごめんいただきます、うん、どう美味、うん、しい美味しい美味しい食べてみて、本気の食べる食べるおい เอาละไอช็อปชีซาลาีมันดิส,สดนี่ไอวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เราพาไปกินร้านอื่นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกน,นี่มาต่ะไอมาชนเน่